อ๋อ มาพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้ เบิ่ง เห็ดเฟียงอยู่นาพี่น้อง พ่อลาวเก็บเข้ามาให้แม่ น้องบีไปเลาะเบิ่งอยู่มื้อออกไปมื้อวานนี่มันบ่เห็น ลาวเอาแนวอันนั้นไว้ ปกไว้ เห็ดเฟียง นี่ มื้อนี้ดอกบานแล้ว อยู่นาอีหลีเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นหม่องอื่น เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง มันเกิดหลายเที่ยวแล้ว เที่ยวนี้มันอันนั้นอยู่ พอได้ป่น เห็ดเฟียง แม่ลาวมาต้มป่น ต้มไว้ อันนี้เอาใส่ไว้บ่เป็นหยัง มันปูม เราใส่ข้าวไปนำ ใส่เม็ดข้าวไปนำ อันนี้ปลาทู น้องบีใหญ่ไว้ ใหญ่ออกไว้ เดี๋ยวสิไปทอดไข่นำพี่น้อง ได้ปลากระป๋อง ปลากระป๋องกับสิทอดไข่นำ เดี๋ยวน้องบีล้างกระทะก่อน เดี๋ยวแฮ่งมาเบิ่งกันเนาะ ยามแม่ลาวป่น เห็ดเฟียงอยู่นาเฮาแม่นบ่ อยู่นาอีหลี บ่แม่นว่าซื้อแล้วมาว่าเด้ อันนี้ออกอยู่นา
เห็ดเฟียงซื้อบ่เป็นจั่งซี้
แม่น
เห็ดเฟียงบ้าน
ดอกดำเด้พี่น้อง นี่
เห็ดเฟียงบ้าน มันเกิดเอง
มันบานเด้
กอง อันนั้นกองเฟียง เห็นบ่เฟียง
<laughs> มันบาน พอเราเก็บเข้ามา แล้วเข้ามาน้องบีหลับ ตั้งแต่อันนี้ฝนตกมาหลับ
เห็ดเฟียงเขาบ่ได้ปลูก เห็ดเฟียงบ้านมันเกิดเอง
เบิ่งแต่ดอกมัน คันเห็ดเฟียงปลูกเขาเจ้าสิเอาแต่ดอกจุ่มๆ มันมาขายเด้ อันนี้มันดอกบาน
เห็นบ่ แม้แต่เห็ดเฟียงเพิ่นว่าจะใส่ข้าว
ใส่ข้าวกันไว้
เห็นบ่
เม็ดข้าวสารกันไว้คือกันพี่น้อง
ข้าวอิหยังก็ตามต้องใส่ คันเป็นเห็ด แม้แต่เห็ดขอนก็ยังใส่
แม่น คันซื้อมาก็ยังว่าเขาเจ้านั่นติ อันนี้เฮาเก็บอยู่นาเฮา
คันซื้อมาก็ใส่คือเก่า
เออ แล้วแฮ่งมาเบิ่งตอนแม่ป่นอีกรอบหนึ่ง น้องบีฉีดยามาแล้ว กินยาลงนำหลับเลย จนพ่อมายังบ่ฮู้เมียเนาะ บ่ฮู้เมียว่าพ่อเข้ามาพร้อม ป่านนี้ก็ยังหนักอึ้งตึงอยู่ ขนาดฉีดเด้นี่พี่น้อง คันบ่ฉีดก็แฮ่งสิคัก ฉีดลงแล้วคราวหนึ่งก็กลับมาฮอดบ้านก็กินยาลงอีก
ฮอดบ่ได้ฮอดบ่บุ บอกว่าฮอดแล้วพิดมาบอก
จัก หว่างเช้าหว่างอันนี้ฮอดโคราชช่วง 5 โมงคือใดนี่ล่ะ
ถ้าบ่ไหวอีหลีก็ลงโคราชอีก
เดี๋ยวแฮ่งมาเบิ่งพี่น้อง แม่เลาหั่นผักไปก่อน ปะมันพี่น้อง ไปดู ไปดู แม่จะป่นแล้ว ฮ้อนเด้ หูอันนี้ฮ้อนฮ้อน หอมมาก
น้ำมันออกก่อน
เท้าเอา เท้าเอาออกจากน้ำมัน
เอาออก มันเด่นนะพี่น้อง
เวลาตำ นี่จะดอกมันบานเลย
ดอกใหญ่ๆ ก็ไปเห็นละอ่อนหนึ่งกองเฟียงอยู่ว่าซั่น มันอยู่อันเฟียงอันก้อนเก่า ก้อนเก่าขึ้นตั้งเนี่ย บัดจะเอาม้วนใหม่ใส่ มันก็เลยออก มันสูง
เฮาบ่ได้ใส่เชื้อใส่หยังมันเด้พี่น้อง มันเกิดเอง
ธรรมชาติ เห็ดธรรมชาติ
เห็ดเฟียงธรรมชาติเกิดเอง ต้องเทออก เทกองใส่ซ้ำน้ำมัน แต่มันเอาออกบ่ได้ อันนี้แม่เลาเอาปลาทูลงแล้วกับต้นหอม
ต้นตะมันก็ได้ อันนี้เห็นปลาทูมันเหลือ
ปลาทูน้องบีใหญ่ออกไว้มื้อเช้า
บีว่าสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
บ่ได้เฮ็ดมื้อเช้านะ
บ่ได้เฮ็ด
ยังอยู่ ล้น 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 จึ๊ก
เห็ดเนาะ มันมีน้ำหลายพี่น้อง
แม่น ตำมันก็กระเด็น เอาให้มันตำง่ายๆ ก่อนพี่น้อง เฮาจึงเติมน้ำลงทีหลัง ยามนั้นมันสินานแหลก
มื้อเช้า มื้อเช้ามื้อวานเนาะ
มื้อวานป่นเห็ดปวก
มื้อนี้ก็ได้อยู่ใส่
มาแล้วบ่
มาแล้ว มาแต่โดนเติบแล้ว ผัวเพิ่นไปฮับเอา อยู่อันรถแม่ใหญ่ไหม ตาไผตามันเด้อ
หลับตาพี่น้อง
ดีเด่นเข้ากล้องพี่น้องเด้ เอาไปพริกอยู่อันในถุงผักนั่นแม่นะ เดี๋ยวแม่ไปเอาเอง
อันนี้หมดซะบ่
ใส่เผ็ดไม่ได้ ตากินไม่ได้ เด่น ย่าง หอม แต่ว่ามันแห้งบ่มั่นใจ คันย่าง เห็ดไข่คือกัน เห็ดไข่เห็ดปวกย่าง
แสงมันสะท้อน
ย่านมันเห็นใส่ตา
<laughs> มันสิเข้าตา ตาแฮงมื่นบ่ขึ้นอยู่ <laughs> เห็นบ่ปานนั้นกระเด็นใส่เสื้ออยู่พี้
เสียงอยู่ก็ถือคือโคมหลายพี่น้องเอ้ย บุญบ้านด้านบ้านนี้
บ้านใกล้เฮากับหมอลำนี่
สิหยอดไปนึงจักบาทอยู่ เป็นหน้าฮ้านจักยาวอยู่
แต่บ้านเจ้าของก็บ่ยาว มันจะมีพริกผงอยู่ข้างใต้ เออ
บ้านเจ้าของก็ยาวไม่ได้ บ่แม่นว่าผัวห้ามเด้ ผัวป้านวลบ่เคยห้ามเด้ การฟ้อนการรำ ผู้ใดก็มีแต่ว่าป้านวล โอ้ย ผัวห้าม ถ้าบ่กินเหล้ามันก็บ่เต้นดอก เพิ่นว่า บ่มีทาง
รุ่นนี้แม่ลูกบ่กินเหล้าเด้พี่น้อง
กินเหล้าบ่กินยา
แม่ลูกบ่กินเหล้าเด้รุ่นนี้
กินยาค่ะ อย่าตกใจเด้อ อันนี้ผงนัวเด้อ
ใส่ผงนัว ป่นแห้งหรือสิป่นน้ำ
ป่นน้ำ ใส่น้ำไม่เยอะ ใส่พออุจุ
น้ำใส่
กะสิปรุงไว้ก่อนมันสิขวม
ปลาแดก ปลาแดกพี่น้อง
อย่าสิว่าป้านวลกินแต่ปลาแดกเด้อพี่น้อง เพราะว่าป้านวลบ่มักใส่น้ำปลา
น้อยนักน้อยหนา นอกจากใส่แจ่ว ใส่แกง แกงก็จะเน้นปลาแดกเป็นส่วนหลาย
ปลาแดกอันนี้มันกินได้ทุกอย่าง อันใส่ได้ทุกอย่าง คุยบ่ได้
แฮงลาดเขาเด้
บ่
อยู่หุงข้าว
โอ้ โอ้ย หุงกับพ่อนั่นดอกลูก ใส่หลายบ่ได้ดอก
น้องบีหุงข้าวแต่บ่าย 2 ย้านไฟดับ
มันฝนมันแฮง ฝนมันกลับ
เป็นไง โอ้ น้ำลายแตก หิวข้าวปะวะ
ไปละหม้อเลยปะ
หม้อหยัง ซิมนะเด้อ ตอนเห็ดคือบ่แหลก
บ่แหลกดอก คนเห็ด คิดว่าคนเห็ดมันสิแหลก
แซ่บ แต่ปลาทูมันหอมพี่น้อง แซ่บคัก มาไปกินนำกันพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำป่นเห็ดเฟียงบ้านเฮา
บ่แม่นเห็ดเฟียงตลาด เห็ดเฟียงบ้าน
แม่น เห็ดเฟียงอยู่นะ พ่อเก็บเข้ามาให้แม่ คันเห็ดเฟียงตลาดมันสิจูมดอก อันนี้มันบาน มันอันนี้แล้ว สังเกตดอกมันโลดพี่น้อง ได้แล้วเมนูมื้อนี้ เดี๋ยวแม่จะทอดไข่ ไข่กับปลากระป๋อง ไปก่อน ขออภัยในเสียงน้องบีนำ อาการกะบ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้เนาะ กะจะพยายามลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง ขอกินยาอีกจักมื้อหนึ่ง เดี๋ยวกะเซาหนักดอก ไปก่อน สวัสดีจ้า